เรื่องของร้านกาแฟที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยในช่วงเวลานี้
ใช่ค่ะ เห็นคนโพสต์กันในโลกออนไลน์นะคะ เยอะเลยนะคะ อยากไปบ้าง
ใช่ ร้านกาแฟชายทุ่ง นะโอ้โหฟังชื่อแล้วทีแรกคุณก็เอ๊ะ
ใช่ค่ะ
ชื่อดูแบบแปลกๆร้านกาแฟชายทุ่งแล้วก็มีข่าวว่าโอ้โหร้านกาแฟนี้ไม่ธรรมดานะในโลกออนไลน์เขาแชร์ภาพบอกว่าเป็นร้านกาแฟที่ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างขึ้น
ใช่ค่ะ
ทีแรกเราก็เอ๊ะไม่แน่ใจว่าใช่กันหรือเปล่า
แต่เห็นภาพคือใช่เลยนะคะ
ใช่จริงๆใช่จริงๆนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศที่ร้านเลยครับนี่ฮะโอ้โหคนแน่นขนาดนะครับนี่ก่อนร้านเปิดนะในเวลา 7:30 นเนี่ย มีประชาชนมาต่อคิวยาวนะฮะออกไปถึงลานจอดรถเพื่อรอซื้อกาแฟที่ร้านกาแฟชายทุ่ง
ค่ะ คือไปที่ร้านกาแฟนี้ไม่ใช่อยู่ดีคุณเดินเข้าไปคุณซื้อได้เลยนะ เขาแจกบัตรคิว
ไม่ได้เหรอฮะ อ๋อเหรอฮะ
ให้เป็นคิวค่ะ แล้วก็ต่อคิวเนี่ยเขาก็กำหนดด้วยว่าซื้อได้กี่แก้วขนมได้กี่ชิ้นอะไรแบบเนี้ย
ครับ เพราะคนเยอะมาก
เพราะคนเยอะจริงๆ อยากจะให้ได้กินได้ดื่มกันทั่วถึง
ใช่ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคนเดียวมาโอ้โหเหมาหมด
ใช่
คนอื่นก็ไม่ต้องทานกันพอดี
นะคะ
อย่าว่าแต่มงคลเลย
นะครับ
รุ่นเนี้ยโคตรของโคตรวัตถุมงคล รุ่นไหนเนี่ย หลวงปู่เข็มแห่งวัดเขาอีโต้ เจ๊ อย่างเจ๊เนี่ยหน้าตาคล้ำๆหมองๆอย่างเงี้ย เชื่อไหมก่อนนอนยกหลวงปู่เข็มขึ้นมาตั้งนะโมสามจบ พุทธังไว้ที่นิ่งธัมมังไว้ที่นิ่งสังฆังไว้ที่นิ่ง เอามาลูบหน้า3 ครั้งลูบตามเข็มนาฬิกา อย่าย้อนนะสิวขึ้น ตื่นเช้าขึ้นมาขาว
โอ้โห แล้วเดี๋ยวนี้เขาปล่อยกันเท่าไหร่เนี่ย
5 ล้าน
5 ล้านโอ้โห
ไม่ต่ำกว่า 5 ล้านโอ้โหแปะนี่ถามว่ามีคนเอาเงินมา5 ล้านมากองให้ฉันตรงหน้าเนี่ยถามว่าฉันเอาไหม <laughs> ไม่เอา ฉันไม่ใช่คนขายพระกินจำไว้เลยกาแฟกูล่ะ พี่ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ ของพี่เนี่ยปลอมทั้งคอ ใครถามจะบอกนะว่าสมบัติพ่อ
เฮ้ย จะรีบไปไหน
แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับพวกมึงอะ
เอาพระมาดีกว่า
เป็นโจร อยากได้กูก็ให้ได้ แต่พี่กูไม่ถอดให้นะ ถ้าจะเอา เอาเอง กูถือ
ถือมากเหรอถือมากใช่ไหมฮะ
สวัสดีทุกคน ขอฝากชาวโซเชียลไปบอกคนที่ไม่ค่อยได้ออกทีวีว่า เวลาออกทีวีได้สัมภาษณ์ได้มีโอกาสปฏิเสธการทำธุรกิจสีเทา เรื่องเอี่ยวยาเสพติด เอี่ยวฟอกเงิน ให้อมพระตอนให้สัมภาษณ์
โอ้
และห้ามขายจนกว่าจะพูดเสร็จนะคะ
ไอ้ส้นตีน มึงฟาดยังไงเนี่ยโดนนะกู
อุ้ย
เอ๊ะ
นี่หมายถึงใครอ่ะ
มีอะไรในใจกับกูอ่ะเนี่ย
นี่หมายถึง
หมายถึงคุณอุปกิตหรือเปล่าว่า
อดีตสามีตัวเองเหรอเออ
ต้องอมพระตอนให้
เดี๋ยวก่อนนะ
แล้วที่ไหนกูเนี่ย
สัมภาษณ์
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
ตังให้มันเต็มๆเลย
แปลว่าเธอไม่เชื่อเหรอ
ถอยหน่อย พี่จะขึ้นรถ